สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับเครื่องเสียงมือ2นครชัยศรีนะครับ ตัวนี้จะเป็น Power Amp 2,000 วัตต์นะครับ เป็นของ FASTECH นะ FASTECH รุ่น FT 2000 นะครับ ตัวกล่องก็จะเป็นกล่อง 2U ลึก 16 นิ้วนะครับ ตัวนี้มากับสภาพสวยมากๆนะครับ สวยมากๆเหมือนมือหนึ่งนะครับ ก็แทบจะไม่มีรอยเลย มันก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าโดยรวมคือสวยมากนะครับ ไส้ในก็ดีนะครับ ไส้ในเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ 2,000 วัตต์ ด้านหลังก็มีครบทุกอย่างนะครับ มีครบตามปกติเลยนะครับ จะเป็น jack phone XLR นะ Speakon ที่ต่อสายลำโพงแบบหมุนมีครบหมดนะครับ ฟิวส์3ตัวปกตินะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีปกติไม่มีอะไรเลยนะครับ ใช้งานได้ดีเลย เอาไปขับเบสพวก 18 นิ้วไว้ 4 นิ้วคงหล่อนะครับ ค่า 2 ดอกกำลังพอดีพอดีนะครับ หรือใครเอาไปขับ 15 นิ้วค่า 3 ได้เลยนะครับ 15 นิ้วทั่วไปค่า 3 ได้เลย หรือถ้าเป็นเบส 18 นิ้วคงหล่อไว้ 4 ถ้าเป็น 15 นิ้วนะ ก็ค่า 2 เหมือน 18 นะครับกำลังพอดีพอดี ตัวนี้ก็ราคา 8,500 บาทนะครับ ราคา 8,500 บาทรวมส่งนะครับ รวมส่งทั่วไทยนะครับ ใครสนใจก็ทักกันมานะครับ Facebook เครื่องเสียงมือ2นครชัยศรีหรือ Facebook Chonlatee sound ก็ได้นะครับ ได้ทั้ง2เพจนะ ตัวนี้ถ้าปิดสวิตช์นะ ปิดสวิตช์ตัวไฟโลโก้จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเปิดเครื่องนะ เปิดเครื่องก็จะเป็นไฟสีแดงนะครับ โอเค แบบนี้เลยนะครับ เป็นไฟ2สีนะครับ โอเค ตามนี้ครับ มาเทสเสียงกันต่อ โอเคครับผมตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีปกตินะครับ สวยๆเลยสภาพเอี่ยมเลยนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ ใช้งานได้ดีปกตินะครับ ก็ราคา 8,500 รวมส่งนะครับ FASTECH 2000 นะครับ 8,500 รวมส่งนะครับ ตัวนี้ใครสนใจก็ทักกันมานะครับ Facebook Fanpage Chonlatee sound Facebook Fanpage เครื่องเสียงมือ2นครชัยศรีนะครับ ทักได้ทั้ง2ที่เลยนะครับ โอเค ไปก่อนครับ